สำหรับส่วนผสม
เข้ากัน แม่บอกแล้วชอบดี
โกโก้กะทิ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้น้องยินดีจะมาทำอะไรให้เพื่อนๆดูครับ
ทำไอติม
ไอติมรสโกโก้กับกะทิ กินได้หรือเปล่าไปดูน้องยินดีทำกันเลยครับ กดไลค์กดติดตามให้น้องยินดีด้วยนะคะ สำหรับส่วนผสมก็จะมีกะทิผงง่ายสำหรับแม่ดีนะคะ แล้วก็นมข้นหวานยี่ห้อไหนก็ได้นะ ก็มีวิปครีม มีผงโกโก้ ผงโกโก้นี่แม่แกะไปทำน้ำปั่นให้ยินดีทานไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนกันเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราใส่นมข้นหวานก่อนลูก เดี๋ยวแม่ให้ยินดีคนนะ คนให้เข้ากันใส่กี่ช้อนดี ลองลองหนึ่งใส่ตุ้มตุ้มตุ้มไป เราทำไม่เยอะหรอก
ใช้ช้อนอันนี้ใช้ช้อนนี้
ครับ แล้วก็ใส่ผงโกโก้ลงไป ยินดีคนจนกว่าผงโกโก้จะเข้ากับนมข้นหวานอะ คนให้ละลายไปเลยของแม่ แม่จะทำกะทิดีไหม
ดีครับ ไม่มีแบบเดียว
อ่ะมาแล้วแม่ใส่กะทิผง นี่นะครับ คนให้เข้ากันครับ
ไอคอนอยู่เลยไม่ต้องกัน ไม่บอกแล้วว่า ใช่ยังน่ะ
ระหว่างคนให้เข้ากันเดี๋ยวแม่ไปเตรียมวิปครีมก่อนนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเตรียมวิปครีมนะคะ เตรียมวิปครีมก่อน เดี๋ยวเราใช้เครื่องปั่นดีกว่านะคะ อะไรนะคะ
คล้ายๆที่เสียงเสียงดังยินดี
เสียงดังจริงๆอ๋อ โอ้นี่แหละวิปครีมตั้งยอดแล้วยินดีเสร็จยัง เดี๋ยวแม่จะเทวิปครีมให้ลูก
นี่เสร็จแล้วครับ
พอเทวิปครีมให้ยินดีก็เอาไปคนกันอีก
ใช่ใช่
น้อยไป ยินดีคนเบาๆนะลูก
ดีคนเอง
คนอย่างนี้ลูก ใช่คนแบบนั้น ตะล่อมแบบนี้ ตะล่อมแบบนี้
หนูทำเองเนี่ย
แค่ตะล่อมแบบนี้เฉยๆ
หนูจะล่อม
พอแล้ว ของยินดีแค่นั้นพอแล้วลูก
อ๋อ
เทลงไปผสมกับส่วนผสมที่เราเตรียมก่อนหน้า ไม่ต้องคนแล้วของหนูเสร็จแล้วลูก แค่ตะล่อมตะล่อมเฉยๆ ตะล่อมให้มันเข้ากันแค่นั้นก็พอแล้วลูก เหลวไปมันจะไม่อร่อยนะคะ นี่เขาตะล่อมเขาตะล่อมกันแบบนี้ลูก เดี๋ยวเราเทใส่กล่อง แล้วไปฟรีซสัก สามสี่ ชั่วโมง
แม่อาบีชอบกินแบบนี้แม่
โอเค รอให้มันแข็งก่อนลูก นี่หนูเอาไปที่ล้างจานให้แม่หน่อย ถือไปเก็บ หนึ่งอันสิลูก จะเป็นหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวลองดูก่อน
สามชั่วโมงมันนาน
เดี๋ยวเราเอาแช่ฟรีซไว้ก่อนประมาณสามชั่วโมง แล้วค่อยมาดูนะว่าแข็งหรือเปล่านะคะ น้องยินดีบอกรอไม่ได้สามชั่วโมงนานไป
ใช่มันนานเลย
แล้วเดี๋ยวอีกสามชั่วโมงมาเจอกันใหม่นะคะ น้องยินดีทำอะไรอะ่ะ อันนี้คืออันที่ไม่ได้ฟรีซนะ ไม่ได้แช่เย็นนะครับ ไม่ได้เอาไปแช่แข็ง ยินดีครับ มันยังไม่เป็นไอติมครับ ยินดีอร่อยเหรอครับ อร่อยไหมอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ เดี๋ยวไปกินแบบที่เป็นแช่แข็งดีกว่าครับ ไม่หยุดนะครับ ไม่หยุดนะครับ โอเคค่ะ หลังจากที่ยินดีตัวเลอะผงโกโก้แล้ว ไปอาบน้ำมาเรียบร้อยแล้ว และเวลาก็ผ่านไปครบสามชั่วโมงแล้ว เรามาดูไอติมของน้องยินดีกันดีกว่า ว่ามันพอจะกินได้ไหม
เงียบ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 
อ่า
นี่ค่ะ
ไอติมมาแล้ว
สองหนูชอบกิน
โกโก้
ของยูแอนนะ
อันนี้กะทิ
ชอบกินแบบนี้คุณแม่
ครับ
แม่ทานเดี๋ยวจะกิน
ยังไม่แข็งเลยอ่ะสามชั่วโมงคงไม่ได้ ยังมีความเป็นเนื้อนิ่มๆอยู่ แต่ก็กินได้แหละ
เย่
มันยังนิ่มเกินไปอยู่ มันก็เลยเอาไม่ค่อยออก
กินดูก่อน
โอ้กะทินี่นิ่มบอกแบะเลยอ่ะ
อร่อย
ไม่ได้นะสามชั่วโมง น่าจะต้องแช่ค้างคืนไว้แหละ แต่ให้ไหนก็ตักละ ชิมรสชาติไปแล้วกัน เป็นไงลูก รสชาติเป็นไง
มันก็อร่อย
กะทิ น่าจะต้องใส่กะทิเยอะกว่านี้อีกหน่อย โกโก้ใช้ได้เข้มข้นอร่อยไหมครับยินดี
อร่อยครับ
อันไหนอร่อยกว่ากันสีขาวหรือสีน้ำตาล
น้ำดังครับ
เด็กๆชอบรสโกโก้ อร่อยใช้ได้แหละ
แม่ยังกินของแม่ยังกิน
พอกินได้
กินของแม่
โอเคค่ะ หลังจากที่เราแช่ไอติมไว้ข้ามคืนนะคะ มันก็แข็งแล้ว ตรงกลางแข็งแล้วนะคะ อันนี้ อันนี้ที่เมื่อวานนิ่มอยู่
ไม่แข็งแข็ง
ไม่มีน้ำแล้วลูก นี่ แข็งแล้ว แล้วเราก็จะตักให้ยินดี
ไอ้ที่คุณ
แข็งมาก พอแข็งก็แข็งแข็ง นี่
พอแข็งก็แข็งแข็งเหรอ
<laughs>
แม่
อ่ะ อ่ะของยินดี
ทำไมมัน
ของยินดีอร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
กินโชว์เลยลูก
อื ม
ยินดีชอบรสไหนมากกว่ากันจ๊ะ
น้ำตาลครับ
โกโก้ลูก
แล้วก็ครับแม่
นี่ค่ะ ดีกินใหญ่เลย นี่ อร่อยไหมครับ
ครับ
งั้นเดี๋ยวยินดีขอกินต่อก่อนนะครับ โอเค
เนี่ย
ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้น้องยินดีด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้น้องยินดีขอตัวไปกินไอติมต่อก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ยินดีบ๊ายบาย